เห็นไหม เห็นไหม เห็นเนาะ จุดเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถเริ่มได้ 2 แบบก็คือ 1 ก็คือ CS นะคะ หรือว่าลูกค้า นะคะ CS หรือลูกค้าเนี่ย คนที่โหลดแอปเข้ามานะทุกคน ก็คือจะอยู่ในสถานะก็คือเป็นลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าหรือว่าเป็น CS นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะบ่มีลิงก์เด้อทุกคน จะไม่ได้ลิงก์นะนะคะ จะมีหน้าที่ก็คือช้อปปิ้งอย่างเดียวอ่ะฉันไม่ได้สนใจสร้างรายได้ ฉันอยากจะช้อปปิ้งอ่ะ ฉันอยากจะได้สินค้าฉันอยากจะใช้ส่วนลดคูปอง ฉันอยากจะได้สิทธิพิเศษในการซื้อสินค้า แล้วก็ได้ส่วนลดได้คูปองนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากจะมีลิงก์อ่ะ อยากจะเปิดร้านรับลิงก์ ฉันอยากจะมีลิงก์เพื่อที่แบบว่า ส่งให้ลูกค้าโหลดแอป แล้วก็ฉันมีระบบหลังบ้านในการตอบให้หมดเลย จะมีลูกค้าวันละกี่คนก็ได้ จะมีลูกค้าแบบเข้ามาเป็นกี่พันก็ได้อะอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละ2,000 3,000ก็ได้ ระบบนี้จัดการให้หมดเลยอ่ะระบบนี้คือจัดการให้หมดเลยนะคะ คุณสามารถเริ่มได้ก็คือเป็นเปิดร้านนะคะ เปิดร้านนะคะ รับลิงก์ก่อนนะคะ เป็นตำแหน่ง partner นะคะ เปิดร้านรับลิงก์นะคะ รับลิงก์เป็นตำแหน่ง partner นะคะตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ เป็น partner ก็คือจะได้ลิงก์ค่ะนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้ระบบนะคะ ระบบตอบกลับได้เข้ากลุ่มเรียนรู้ของทางบริษัท แล้วก็ได้ระบบนะคะ เกี่ยวกับการตอบอัตโนมัติด้วยนะคะ ได้เรียนรู้การตอบนะคะ ได้เข้ากลุ่มบริษัท ได้ระบบในการตอบลูกค้า โอเคไหมนะคะ อยู่ที่ว่าอาจจะเซตเองหรือว่าจะมีระบบเซตให้นะคะ เซตเองหรือว่าบริษัทจะเซตให้ โอเคไหมทีนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยจะได้กำไรชิ้นละ300 บาท ต่อชิ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะคะ ง่ายๆเลยทุกคน อันนี้คือง่ายๆนะ การที่คุณจะเปิดร้านรับลิงก์อ่ะง่ายๆคือนะคะช้อปปิ้ง1-3 ชิ้น แค่นั้นจบ เปิดร้านรอบเดียว เปิดร้านรอบเดียว แล้วคุณจะได้ระบบแอปในการที่จะผลิตกำไรให้กับคุณ โอเคไหมช้อปปิ้ง1-3 ชิ้นแล้วจบ ไม่ต้องมาสต็อกของ ไม่ต้องมาซื้อสินค้าเซ็ตทดลองเพื่อไปแจก นอกนั้นระบบมี support ให้หมดนะคะ นอกนั้นระบบมี support ให้ทั้งหมดนะคะ สามารถทำกำไรอ่ะวันละหมื่นเหมือนนกได้เลยนะคะ แค่ช้อปปิ้ง1-3 ชิ้นก็จะเป็นเงินประมาณ 1,200 ถึง 3,600 ประมาณนี้นะคะ โอเคไหมนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการทำงานทุกคน มาดูวิธีการทำงานก่อนนะคะ อันนี้คือจดไปก่อน จดไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะมาดูวิธีการทำงานทุกคน เราเนี่ยมีหน้าที่อะไร เรามีหน้าที่อะไร พาคนมาโหลดแอปจริงไหม พาคนมาโหลดแอปนะคะเรามีหน้าที่คือพาคนมาโหลดแอปนะคะ ซึ่งคนที่จะมาโหลดแอปกับทุกคนเนี่ยนะคะ เกิดจาก 2 วิธีทุกคน คนจะมาโหลดแอปกับคุณเนี่ยนะคะ มาจาก 2 ช่องทางนี้ จดเด้อนะคะ จดก่อนนะคะ จดก่อนนะ 1 แจกชุดทดลอง โอเคไหม2นะคะ อยากสร้างรายได้ โอเคไหมนะคะ การแจกเซตทดลองนะคะหรือการสร้างรายได้นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณแจกเซตทดลองนะคะยกตัวอย่างนี้นะคะคุณนะคะคุณอะไรคุณกินสินค้านะคะคุณกินสินค้าตัวนี้นะคะที่คุณเปิดร้านเนี่ยคุณกินสินค้าไปเลยนะคะคุณกินสินค้าเพื่อคุณมีอะไรผลลัพธ์สินค้า อยากให้คนอ่ะ คุณอยากทักหาคนหรือว่าอยากให้คนทักหาต้องถามก่อน คุณอยากทำงานง่ายๆหรือว่าอยากทำงานยากๆอยากได้หมื่นช้าๆหรือว่าอยากได้วันละหมื่นเร็วๆอยากได้แบบไหนถามก่อน อยากได้ยังไงอยากไปช้าๆหรืออยากไปไวๆ อยากทักหาคน หรืออยากให้คนทักหา นกจะบอกวิธีให้ อยากได้แบบไหน อยากได้แบบไหนอยากทักหาคนหรืออยากให้คนทักหา นะคะอยากทักหาคนหรืออยากให้คนหา ถูกปะ คนทักหาไหม ถูกปะอยากได้หมื่นไวๆถูกไหมถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะการที่จะมีคนมาโหลดแอปกับเรา เขาจะทักมาหาเราเมื่อเรามี ผลลัพธ์จากทุกคน จดเด้อเขาจะทักหาเรา เพราะผลลัพธ์เท่านั้นทุกคนเพราะผลลัพธ์เท่านั้นผลลัพธ์อย่างแรกก็คือผลลัพธ์สินค้าแล้วคุณออกไปแจกเซตทดลองเขาเห็นคุณมีผลลัพธ์อ่ะ เขาก็ทักมาหาคุณนะคะฉันอยากลองบ้างกินตัวนี้หรอกินอ่ะสมมติอยู่ๆเราอ่ะขาวขึ้นอ่ะ อาทิตย์เดียวขาวขึ้นอาทิตย์เดียวผอมลงอ่ะ ทุกคนว่าถ้าคุณไปแจกเซตทดลองอ่ะมันจะง่ายกว่าไหมมันจะง่ายปะ มันก็ง่ายกว่าไงทุกคนนะคะมันก็ง่ายกว่าไงนะคะเขาก็จะมารับสินค้าจากคุณอ่ะนะคะถูกปะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองคือคุณมีผลลัพธ์นะคะในเรื่องของรายได้เขาเห็นคุณถอนเงิน เขาเห็นคุณมีคลิปถอนเงินเขาเห็นคุณแบบว่าไปช้อปปิ้งนะคะเขาเห็นคุณมีรายได้อะ มีเงินเด้งกำไรเด้งตลอดเวลาเขาก็อยากจะทำกับคุณเหมือนกัน เขาก็จะทักมาหาเราเหมือนกันนะคะถ้าเรามีผลลัพธ์ทั้งสองอย่างนี้คือ จบเลยนะคะทีเนี้ยนกทำทางไหนบ้างทุกคนการไปทำโฆษณาทำทางไหนบ้างเฟซก็ทำ นะคะ IG นะคะทวิตนะคะ TikTok นะคะ เพจนะคะ ทุกคนที่นกพูดมาคือทำฟรีหมดเลยเป็นแพลตฟอร์มฟรีหมดเลยไม่เสียตังค่า ad สักบาทเดียว YouTube อยากเรียนป่ะ YouTube ก็มีแล้วก็มีโปรแกรมของบริษัทอีกนะคะที่สอนเกี่ยวกับการทำโฆษณาเหล่านี้นะคะแจกเซตทดลองอ่ะไปแจกฟรีอ่ะทุกคนบนแพลตฟอร์มต่างๆอ่ะทุกคนเราไปแจกฟรีอ่ะเขาอยากได้เขาทำยังไงทักมาแล้วว่าสนใจแล้วทำยังไงจำได้ไหม เราทำยังไงจำได้ปะเขาบอกว่าสนใจเราทำยังไงเราส่งลิงก์อ่ะ เราเนี่ยส่งลิงก์ให้เขาส่งลิงก์เลยส่งลิงก์ตอบกลับอัตโนมัติอะส่งลิงก์ LINE OA อะให้เขา เขาเข้ามาเขาโหลดแอปเขาลงทะเบียนเขาสมัครอัตโนมัติทุกคน เขาสมัครอัตโนมัติเลยโหลดแอปกับเราถูกปะแล้วก็สมัครผูกลิงก์กับเราอัตโนมัติเราเนี่ยใช้ความพยายามเนี่ยแค่ครั้งเดียวเขาเป็นลูกค้าเราไปตลอดชีวิตเด้อทุกคน เขาจะช้อปปิ้งเมื่อไหร่เขาจะกลับมาซื้อเมื่อไหร่กำไรเด้งเข้าเราตลอดเวลา เข้าใจปะเพราะฉะนั้นระบบถัดไปคืออะไรพอเขาโหลดแอปกับคุณแล้วเขาลงทะเบียนกับคุณแล้วใช่ไหมเขาเข้าไปกดรับจิ้มสินค้าเซ็ตทดลองแล้วนะคะหรือไม่ว่าเขาจะทักมาจากการรับสินค้าเซ็ตทดลองหรือฉันอยากสร้างรายได้เหมือนเธออะทำไมเธอถอนตังบ่อยจังเลยทำไมเธอไปซื้อทองอีกแล้ว ทำไมเธอมีตังทำไมได้มีชีวิตดีอะ อยากได้เหมือนเธออะ เขาทักมาหาเราเราก็แค่ส่งลิงก์เหมือนกันเขาก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านเราโหลดแอปอัตโนมัตินะคะ ลงทะเบียนผูกลิงก์กับเราอัตโนมัติเสร็จแล้วหน้าที่ของเราคืออะไรปะ กดจิ้มบวกไปหาเขาแล้วบอกเขาว่าเข้ากลุ่มนี้นะ ตัวเองเข้ากลุ่มนี้นะ เดี๋ยวจะมีคนมาสอนว่าสร้างรายได้กับ DropRich ทำยังไง ทุกคน กดจิ้มแล้วก็คือกดส่งอะทุกคนมีแรงปะทุกคนมีแรงนิ้วไหม กดบวกแล้วก็คือกดส่งอะนะคะกดบวกแล้วก็คือกดส่งไป แค่นั้นให้เขากดเข้ากลุ่ม สร้างรายได้ กดเข้ากลุ่มสร้างรายได้กลุ่มนี้ นะคะจะมี speaker มาสอนเนี่ยประมาณช่วงบ่ายโมงเที่ยงเนาะเที่ยงนะคะเที่ยงกับประมาณทุ่มประมาณนี้ค่ะ2รอบต่อวันนะคะ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าวันนี้คุณอะนะคะเรียนรู้วิธีการเนี่ยคุณมีผลลัพธ์ใช่ไหมอะคุณมีผลลัพธ์เรื่องสินค้าก่อนอย่างแรกนะคะพอคุณมีผลลัพธ์เรื่องสินค้าคุณแจกเซตทดลองไปมีคนเข้ามารับเยอะเขากลับเอากลับไปกินแล้วเขาชอบเขากลับมาช้อปปิ้งซ้ำถูกปะกำไรคุณก็เด้งนั้นดอกที่1นะคะพอคุณมีกำไรเด้งมีคนอยากสร้างรายได้เหมือนคุณทักมาหาคุณอีกคุณก็บอกเขาไปเลยอ่ะโหลดแอปนะอ่ะกดลิงก์ระบบหลังบ้านนี่เขาก็จะลงทะเบียนอัตโนมัติโหลดแอปกับคุณอัตโนมัติแล้วคุณก็บอกเขาว่าเขากลุ่มนี้นะเดี๋ยวมีคนมาสอนจบ ทำได้ไหม กดบวกแล้วก็คือกดส่งอะ ได้ปะนะคะเขามาเรียนรู้ในกลุ่มนี้นะคะแน่นอนนะคะจบออกไปจากกลุ่มเนี้ยเขาก็มี2ทางเลือกเนี้ยทุกคน เขาก็มี2ทางเลือกถูกปะ1ฉันอยากเป็นลูกค้าอย่างเดียวฉัน ไม่ต้องการสร้างรายได้ฉันอยากซื้อของกินอย่างเดียวยังอยากดูแลสุขภาพอย่างเดียวนะคะแบบที่2ก็คือฉันอยากเปิดร้านฉันต้องการเปิดร้านฉันต้องการมีลิงก์ ฉันต้องการเปิดร้านรับลิงก์ฉันอยากสร้างธุรกิจฉันอยากจะส่งลิงก์ให้คนโหลดแอปฉันอยากได้ระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติฉันจะมีลูกค้ากี่คนก็ได้ทุกคนอะจะมีลูกค้ากี่คนได้ทุกคนเห็นของนกปะ เห็นของนกปะนกทำใน TikTok นกทำในเฟซทุกคนมีคนทักมาหานกอาทิตย์ละ 3,000 คนอะ อาทิตย์ละ 3,000 คน วิ่งเข้าระบบหลังบ้านหมดจ้ะ โหลดแอปเอง สมัครเอง แล้วนกก็พาเข้ากลุ่ม หน้าที่คือนกคือจบแล้ว ทำแค่นี้ ทำแค่นี้ ทีนี้เป็นยังไงต่อนะคะ เขาโหลดแอปกับคุณใช่ไหมอ่ะเขาโหลดแอปกับคุณนะคะ สมมุตินะ วันนี้คุณไปแจกเซตทดลองแล้วกัน คุณไปแจกเซตทดลองใช่ไหม ในวิธีต่างๆ ใช่ปะ นะคะ อันนี้จะมีสอนในกลุ่ม Mindset เด้อทุกคน ในกลุ่ม Mindset นะคะ มีวิธีต่างๆ นานา คุณกดเข้ากลุ่มไปเรียนใช่ไหมนะคะ คุณไปโพสต์แจกเซตทดลองไปนะคะ มีคนเข้ามาโหลดแอปกับคุณอะสมมติวันนี้คุณมี 10 คนโหลดแอปกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะมาจากเซตทดลองนะ หรือว่าจะมาจากแบบว่าอยากสร้างรายได้กับคุณนะนะคะ คุณนะคะ มีคนโหลดแอปกับคุณ 10 คน แล้วคุณก็พาเข้ากลุ่มนี้ จบออกมานะคะ ตัดสินใจเปิดร้านกับคุณเลย 3 คน เขาช้อปปิ้งอะนกยกตัวอย่างนะ เขาช้อปปิ้ง1,200นะคะ ลูกค้าเนี่ยช้อปปิ้งก็1,200นะคะ เปิดร้านก็1,200เท่ากัน แต่คนนี้ไม่ได้ลิงก์เด้อ คนนี้ได้ลิงก์ คนนี้คือได้ลิงก์นะ แล้วก็ได้ระบบนะ ได้ลิงก์แล้วก็ได้ระบบนะคะ โอเคไหม เรานะคะ เราเนี่ยเป็น partner ใช่ไหม เราเป็น PN นะคะ เราพาคนมาโหลดแอปแล้วก็พาเข้ากลุ่มนะคะ เราเป็น PN นะ เขาช้อปปิ้ง1ชิ้นกำไรเด้งเข้าเราคือ 300 บาท ถ้าคุณมีคนเข้าไปในกลุ่มนะคะ 10 คน ออกมาเป็น PN 3 คน คุณก็คูณ 3 ไป คุณได้กำไรวันละ 900 บาท คูณ 30 วันเข้าไป คุณได้เท่าไหร่ 27,000 บาท โอ้ศูนย์หาย อ่ะ คุณได้ 27,000 บาท แบบที่อะไร ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย คุณไม่ได้สต็อกของอะไรเลย ไม่มีความเสี่ยงอะไร อยู่บ้านเรียนรู้ จดจดจดพาคนมารับลิงก์นะคะ พาคนมานะคะ เขาทักมาหาคุณ คุณส่งลิงก์ระบบหลังบ้านให้เขาตอบกลับอัตโนมัติพาเข้ากลุ่มนะคะ กดบวกส่งอ่ะเข้ากลุ่มนะอ่ะกดบวกส่งพาเข้ากลุ่มนะ จบแล้วนะคะ เปิดร้านรอบเดียว แต่ทำกำไรได้ตลอดชีวิตทุกคน ได้ตลอดชีวิตเลยนะ ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ โอเคไหม แต่ทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่า เฮ้ย เราอยากมีกำไรเดือนละแสนไม่ใช่หรอ ใช่ปะ ทุกคนในนี้อยากมีกำไรเดือนละแสนใช่ไหม ถูกไหม ถูกปะ ระบบนี้สามารถทำให้คุณทำกำไรเดือนละแสนได้ ดูนะ นกจะแนะนำวิธีให้นะ นกจะแนะนำวิธีให้นะดูนะทุกคน อันนี้คือระบบการทำงานแค่นั้นแหละ มันมีอยู่แค่นี้นะคะ ไปแจกเซตทดลอง หรือว่าเรากินสินค้าแล้วมีผลลัพธ์ใช่ไหม คนก็อยากมากินกับเราคนก็อยากมากินกับเราอะนะคะ เขาสนใจอยากจะรับสินค้าเซตทดลองวิ่งเข้านะคะ ทักมาหาเราเราส่งลิงก์ให้เขา เขาก็คือโหลดแอปอัตโนมัติไง สมัครอัตโนมัติแล้วก็พาเข้ากลุ่มคือจบแล้วนะคะ แต่วิธีการนะคะ วิธีการที่จะทำให้คุณมีกำไรเดือนละแสนนะดูนะทุกคนนะคะ ตำแหน่งในการรับรายได้กับ DropRich เนี่ยทุกคนมีอยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ มีอยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือ PN PN ใช่ไหม PN เนี่ยได้กำไรชิ้นละ300 บาทถูกปะ แล้วก็ CEO นะคะจะได้กำไรชิ้นละ600 บาท BO 800 บาท จดเด้อทุกคนจดไปนะคะอันนี้นะคะคือกำไรในแต่ละตำแหน่งนะคะแต่ตำแหน่งที่ทุกคนจะต้องเริ่มเหมือนกันก็คือตำแหน่งนี้เปิดร้านนะคะเปิดร้านได้เปิดร้านเริ่มต้นได้แค่ตำแหน่งนี้นะอันนี้เปิดร้านไม่ได้เปิดร้านไม่ได้ซื้อไม่ได้นะต้องเกิดจากการทำงานเดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่าจะทำได้ไงอันนี้คือตำแหน่งเริ่มต้นที่ทุกคนจะต้องเริ่มนะคะเพื่อรับลิงก์เปิดร้านรับลิงก์นะคะแต่หลังจากนั้นตำแหน่งที่คุณจะต้องโฟกัสหลังจากนี้ถ้าคุณอยากมีรายได้เดือนละแสนนะ อยากมีรายได้เดือนละแสนถูกปะ อยากจะหมดหนี้หมดสินถูกไหม อยากจะแบบพอกันทีกับความจนเนี่ยนะคะอยาก ให้มีรายได้เดือนละแสนแล้วอยากมีตังค์ให้พ่อให้แม่แล้ว ไม่ไหวละจะสู้ละจะเรียนรู้ละจะทำจริงจังละนะคะ นี่ตำแหน่งที่คุณต้องโฟกัส CEO ค่ะ CEO แล้วคุณจะเป็นได้ยังไงมาดูนะ วันนี้คุณเป็น PN ถูกปะ หน้าที่ของคุณคืออะไร ส่งลิงก์มีคนสนใจทักมาคุณส่งลิงก์ระบบหลังบ้านอย่างเดียวให้เขาแอดมาตรงนี้ นะคะแล้วคุณก็พาเขาเข้ากลุ่มใช่ปะเขาโหลดแอปอัตโนมัติสมัครอัตโนมัติคุณพาเข้ากลุ่มนะคะคุณมีวันละ10คนอะแย่ๆเลยนะคุณไม่ต้องเอาวันละแบบ นกอะอาทิตย์หนึ่ง 3,000 อะนกให้คุณแย่ๆเลยนะ วันละ10เอาแค่นี้วันละ10เอาวันละ10คนพอ10คนนะคะเข้ากลุ่มตัดสินใจ เปิดร้านรับลิงก์ เอาแค่3คน วันแรก3คนวันที่2อีก3คนวันที่3อีก4คนเนี่ยคุณมีเท่าไหร่ละคุณมี10คน ถูกไหม คุณมี10คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดู อันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก คุณมี10คนที่คุณเป็นคนส่งลิงก์เขาเรียกว่า G1 คุณมีคนที่คุณส่งลิงก์นะ G1 นะคะก็คือ10 PN เผอิญว่า PN ของคุณเนี่ยเขาก็อยากมีรายได้เดือนละแสนเหมือนกันทุกคนเขาก็ไปแจกเซ็ตทดลองเหมือนกันนี่นะคะเขาก็มีหน้าที่คือส่งลิงก์เหมือนกับคุณนี่แหละ เขาก็มีหน้าที่ส่งลิงก์เหมือนกับคุณนะคะเขาก็จะมีระบบหลังบ้านเหมือนกับคุณเหมือนกันนะคะเขาก็จะพาคนเข้ากลุ่มเหมือนกันแล้วก็จะมีคนเปิดร้านเหมือนกันนะคะ คนตรงนี้นะคะที่เป็น G1 ของคุณเนี่ยเขาก็จะมีคนมาเปิดร้านเหมือนกันค่ะทุกคนนะคะเขาก็อยากเป็น CEO เหมือนคุณนั่นแหละ เปิดร้านไปใช่ไหม ตัวเลขตรงนี้รวมกันนะคะได้ทั้งหมด19 PN รวมแล้วอันนี้19อันนี้อีก10นะคะรวมสีแดงนะแล้วก็ตัวเองอีก1คุณมีเท่ากับเท่าไหร่30 PN คุณก็จะไม่ใช่ตำแหน่ง PN อีกต่อไปคุณก็จะกระโดดขึ้นเป็น CEO คุณจะกระโดดขึ้นเป็น CEO ทีนี้มาดู CEO นะ CEO ได้กำไรชิ้นเท่าไหร่600ถูกปะ600เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็น CEO คุณจะรับรายได้เพิ่มจากใต้สายงานทั้งหมดดูนะ อันนี้คือ CEO นะ คุณเนี่ยนะคะมี PN เกิดขึ้นละกี่คน คุณได้ชิ้นละเท่าไหร่ คนนี้ช้อปปิ้ง 1,200 เด้งเข้าเราเท่าไหร่600จริงไหม600 บาทนะคะแล้วเผอิญว่า PN คนนี้นะคะ PN คนนี้นะ มี PN เกิดขึ้นอีก1คน คนนี้ก็ 1,200 เหมือนกันช้อปปิ้ง 1,200 นะคะกำไรเด้งเข้าคนส่งลิงก์นะคะ300เพราะใดเพราะคนนี้เป็น PN ไง แต่จะเด้งเข้ามาที่ตัวคุณด้วยเป็นค่าสอนงานนะคะเป็นค่าสอนงานนะคะ สอนไม่สอนไม่รู้แต่คุณได้อะแต่คุณได้อะคือ300 บาทเข้าใจไหมแปลว่าอะไรคุณได้เท่าไหร่ คุณดูนะแล้วถ้าวันนี้ล่ะคุณเป็น CEO ถ้าวันนี้คุณเป็น CEO คุณมี PN มาเปิดร้านกับคุณ วันละ3วันละ3 PN คูณไป600เท่ากับเท่าไหร่ คุณได้กำไร 1,800 คุณมีใต้สายงานทั้งหมดเท่าไหร่19บวก10นะคะตีว่า30คุณมีใต้สายงานทั้งหมดคือ30อะที่อยู่ตรงเนี้ย30พากันสร้างวันละ1พากันสร้าง PN ได้แค่คนละ1ก็จะมี30คนถูกปะอุ้ยดีเกินไปอะนกตัดให้ไปอีกอะเหลือ10พอ เหลือ10นะแปลว่าอะไรคุณมี10 PN ที่เป็นใต้สายงานนะคะคุณไปชิ้นละ300ที่เป็นค่าสอนงานคุณก็จะได้ 3,000 บวกไปคุณได้เท่าไหร่คะ 4,800 บาทนี่แหละที่จะทำให้คุณนะคะมีกำไรต่อเดือนคือเดือนละแสน มีกำไรต่อเดือนคือเดือนละแสนคือตำแหน่ง CEO เดี๋ยวทุกคน คือตำแหน่ง CEO นะ คิดดูนะคุณได้วันละ 3-4 พันทุกวันอะแปลว่าคุณได้เดือนเท่าไหร่คุณได้เดือนละแสนแล้วถ้าได้เดือนละแสนอะ หนูว่าชีวิตทุกคนดีขึ้นนะ ถูกปะคือระบบนี้สามารถผลิตให้กับคุณได้ ผลิตกำไรให้กับคุณได้เลยคุณจะไม่เหนื่อยเลยในการแบบมานั่งตอบลูกค้าคือแบบมีระบบ support ให้หมดเลยนะคะแต่ทีนี้นะคะบริษัทเนี่ยตอนนี้นะคะเขาก็ วางแผนการทำงานแล้วก็ช่วยมีระบบในการช่วยนะคะช่วยเพิ่มทางลัดให้กับคนใหม่อะนะคะที่ต้องการเปิดร้านเนี่ยนะคะเขาต้องการแบบช่วยคนใหม่ให้ขึ้นตำแหน่ง CEO ได้ไวๆทุกคน บริษัทเนี่ยนะคะก็อยากเติบโตเหมือนกันนะคะบริษัทก็อยากเติบโตบริษัทก็อยากจะดันให้ทุกคนแบบว่ารับกำไรหลักแสนได้ไวๆรับกำไรหลักแสนได้ไวๆเขาก็เลยมีโปรออกมานะคะมีโปรออกมามีวิธีมีระบบในการช่วย PN ด้วยเพื่อให้ขึ้นตำแหน่ง CEO ได้ไวๆอ่ะให้ไวกว่าเดิมอีก 3-4 เท่าอ่ะทุกคนอยากรู้ปะ ให้ไวกว่าเดิมอีก 3-4 เท่านะ ให้คุณกระโดดอะถ้าคุณเปิดร้านเสร็จปุ๊บให้คุณกระโดดมาเป็น CEO ได้ไวอะเอาจริงสามารถใช้เวลาแค่แบบ 2-3 วันคุณกระโดดขึ้นได้แล้ว 2-3 วันคือจะกลายเป็นคนที่มีรายกำไรคือเดือนละแสนได้เลย ทุกคน ดูนะ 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 เป็นวิธีนะคะ หรือว่าเป็นแบบระบบช่วยนั่นแหละนะคะ เหมือนเป็นแบบระบบช่วยแบบเป็นทางลัดอะทุกคนนะคะ เป็นทางลัดก็ว่าได้อะเป็นทางลัดเพื่อทางลัดขึ้น CEO อะทางลัดขึ้น CEO ได้ง่าย แล้วก็เร็วนะคะ ก็คือปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วอะเวลาที่เราเปิดร้านเนี่ยนะคะ เราเนี่ยก็จะเป็น PN คนเดียวไงทุกคนนะคะ เราจะเป็น PN โดดๆคนเดียวเลยถ้าเราเปิดร้านถูกปะแต่ว่าระบบช่วยต่อจากนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าวันนี้คุณเปิดร้านแบบนี้นะ1แถม1นะคะช้อปปิ้ง1แถม1นะคะ บริษัทจะให้คุณไปเลยนะคะ ให้เครดิตคุณไว้เลยนะคะ ก็คือ1 PN แต่ถ้าคุณช้อปปิ้ง2แถม3คุณจะได้เป็น2 PN เลย บริษัทจะให้เลยนะคะ จะให้ PN ไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณช้อปปิ้งแบบ3แถม7คุณจะได้3 PN ไว้รอเลย คุณจะได้3 PN ไว้รอเลย แปลว่าอะไร ถ้าสมมติวันนี้คุณเป็น PN คุณช้อปปิ้งนะคะ แบบ3 PN นะ แบบ3ชิ้นนะ คุณได้3 PN ไว้รอละ คุณได้3ไว้รอแล้วนะ แล้วเผอิญว่าคุณมี PN ที่มาเปิดร้านเหมือนกับคุณเหมือนกัน3คุณบวกไปอีก3เข้าใจปะมีมาเปิดอีก คนหนึ่ง3ก็บวกไปอีก3ไง ก็ขาดอีกแค่คนเดียวคุณก็จะครบ10ถ้าคุณครบ10โอกาสขึ้น CEO ก็ง่าย เหลือแค่ใต้สายงานนิดหน่อยแค่นั้นเอง เข้าใจบออันนี้ก็คือวิธีช่วยสำหรับคนที่แบบอยากเปิดร้าน อยากมีลิงก์ อยากเป็น CEO ไวๆ ฉันอยากมีชีวิตดีไวๆ ฉันอยากได้ระบบอะนะคะ โอเคไหมทีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คือการเปิดร้านเริ่มอะไรก็ได้ทุกคน จะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นก็ได้ แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณเปิดร้านที่3ชิ้นนะ คุณจะได้อะไรบ้าง1นะคะ คุณจะได้3 PN ไว้รอเลยโอกาสขึ้น CEO คือไวกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ2คุณได้สินค้ากี่ชิ้น10ในขณะที่คนอื่นได้5ได้2ถูกปะเพราะฉะนั้นคนอะถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ไว คุณจำได้ไหม เวลาคุณไปแจกเซตทดลองนะคะ ลูกค้าจะทักมาหาคนที่มีผลลัพธ์สินค้าเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณเอา3แถม7สิ่งที่คุณจะได้นกก็เอา3แถม7นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ คุณจะได้ผลลัพธ์สินค้าเยอะกว่าชาวบ้านเขา เยอะกว่า2ชิ้น อันนี้ก็คือผลลัพธ์ช้าๆหน่อยนะคะ อันนี้คือผลลัพธ์เร็วที่สุด เพราะอะไรคุณมี10ชิ้นอะคุณกินได้10ชิ้นอะนะคะ3แถมไปอีก7อะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์สินค้าก็จะมากกว่า พอผลลัพธ์สินค้ามากกว่า เวลาคุณไปแจกเซตทดลอง ลูกค้าทักเยอะกว่า เพราะอะไรคุณมีผลลัพธ์มากกว่า คุณมีผลลัพธ์สินค้ามากกว่าทุกคนนะคะ